ในหัวใจมีแต่เธอ รู้ไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ แค่อยากจะรักเธอเป็นแฟน เอาแล้ว พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ สิตาเกาหลียังต้องที่ซ้ายเน็ตไอดอล
เอาละครับเจ้าเราโหว่ายลุยแล้วทำไงครับทำไงม้วนก่อนแล้วค่อยยิงครับโอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟได้นะครับลูกนี้
เวลฮันเตอร์
ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ
ขาเรือรู้หรือยัง
จ่ายบอลติดโอ้อย่างนี้เสียบอลแน่นอนไปเบอร์12ว่ายเลยครับว่าย จ่ายเข้ากลางครับเบอร์7อย่าพูดพลาดนะไอ้นี่เร็วนะเนี่ย <laughs> น้องโบบิว โอ้ยโอ้ยกด อันนี้ครับอันนี้เขาเรียกกดจริงจัง <laughs> ทำไงครับยิงแล้วครับโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาครับตอนนี้เกมก็ ต่างทีมก็ยังไม่ผีผามนะครับ อันนี้ก็จะชูมือกันเล่นกัน สุดยอดแล้วโอ้ ดูตัว โรงเรียนนายเรือยิงเข้าไปแล้วนายเรือนำ 1-0 น้องหลังต้องเล่นแบบเขาเรียกอะไรอย่าเล่นแรงอ่ะ เล่นแบบ กันทำเกมเฉยๆอย่าไปกดชัดเจน โรงเรียนเรือนำแล้วนะครับ 1-0
เอาแล้วเสียเปรียบ โดนเลยเอาโดนเลย
บุกใหม่ครับจ่ายบอลมาปุ๊บเบอร์ 7เบอร์ 7เอาเกมลุกโอ้ย โรงเรียนนายร้อยจปรตีเสมอแล้วครับโอ้ เพลงไม่มีกูทำเสียงเองแม่งเลย แม่ตามตีเสมอทันควันจริงๆครับยิง
เมื่อกี้ครับต่อให้ก่อนลูกหนึ่งครับแล้วก็ตามมา
ตีเสมอแล้วครับ เอาละครับ ในเรือบุกขึ้นมานะครับ
ในเรือครับทำไงครับเบอร์ 9เบอร์ 9 อะไร
น้องระวังตัวหลังระวังเขาจะจับเอา
เบอร์ 9พัดมาให้กับคณิน
อย่าเสียเอาอย่าเสียเอาง่ายๆโง่
โดนปลาช่อนตอดโอ้โห
ดูครับดูสเตย์
คณิน
เดี๋ยวเขาก็
ส่งมาที่เบอร์6
เดี๋ยวก็เสียบอลเองอ่ะน่าเรียบร้อย
เอา
ถูกต้องแล้วเล่นอย่างนี้แหละเล่นอย่างนี้อย่า
ต้องเล่นอย่างนี้ครับ
เนี่ยอย่าไปเสียเอา ดูชู ชูไว้ชูไว้
โอ้ว้าว
ดีสวยชูมือเป็นมือ
มาครับน้องโอ๊ค
แล้วเขาก็ยิงไม่เข้าแล้วเขาก็ยิงไม่เข้าทำไงครับจอรอบุกแล้วครับจอรอบุกขึ้นมาทางปีกซ้ายจอรอบุกขึ้นมาทางปีกซ้าย
โอ้โห เอาครับ มาที่น้อง ที่มอสครับ
ว่ายเข้ากลางว่ายเบอร์7ว่ายเข้ากลาง
มอสลากไปแล้ว
โอ้โหว่าย ทำไงครับทำไงครับ
มอสจับได้
โอ้ย
เปล่าครับจาน
ยิง โอ้ย
เราไม่ฟังฟาวเมื่อกี้ ไม่ได้ฟาวไม่
น้องไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องลนลานเรา บอลอยู่ในมือเราคือเราได้เปรียบนะอย่าไปเล่นให้มันเสียเปรียบ
เมื่อกี้
สุดยอดน้องจบรอสุดยอด
ทำไมมันโลก
แล้วไงเบอร์3
จ่ายบอลให้สเตย์ครับโดนตัดโอ้โห ยังไงครับยังไงครับ
ไปเลย
เอาชูไว้น้องชูมือ
แล้วไงแล้วไงเบอร์11ชูมือ
ชูมือ
เบอร์3เล่นเป็นเปล่า
ปิดตัวจ่ายปิดตัวจ่ายครับปิดตัวจ่ายเดี๋ยวก็จะเสียเอง ว่าครับตอนนี้เหลือเวลาบุกอีก10 วิ
จมน้ำเองเบอร์8
ระวัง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 
เฮ้ย
อย่าไปเข้าทางนั้นในวันผีผาง
อ๋อ
ดูเขาฟัง
ฮะ
เฮ้ย5 เมตรเลยวะ
อันนี้5 เมตร
โกโกโกมีสมาธิโก
ทีมจปรครับงดใช้ไมค์
งดใช้ไมค์ เชื่อ ทำไมใช้ไมค์ไม่ได้ครับ
นะครับงดใช้เสียงนะครับรบกวนหน่อยครับ
มันเล่นเราทิ้งสเตย์กลางพี่แปลกๆทำไมมันไม่เอาสเตย์ไปชนสอง
ใช่ใช่
มันเล่นไม่ได้
เติม
เล่นไม่ได้สเตย์ไม่อยู่
แทนที่ดันไปนะไม่ดันนะ มันไม่ดันแล้วมันโอ้โหแล้วสปินมาไกลไม่ใช่เหรอ
ไปไม่ได้ครับคนขึ้นมาแล้วมันเซ็นเตอร์พี่
เฮ้ย ชัดเจนเกิน
เฮ้ยสู้ได้ไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็นเย็นเวลาบุก28วิ
โดนเลยเนี่ยโดนเลย
โอ้ยมันชัดเจนเกินพี่ดูดิ
เอาอะไรง่ายขนาดนั้นวะ
อีกแล้ว ใจเย็นน้องใจเย็นเว้ยน้องใจเย็น
อ้ำลงอ้ำ
ไม่ต้องลงอ้ำตัวเท่า อ้ำตัวเท่า
อะไรวะ
เอามันขึ้นไม่เร็วอ่ะไม่ต้องลงโดนดิโดนดิ
หมายเลข3
จะหมดเคาน์เตอร์แรกแล้ววะ
หน้ามันทำไม่ได้หน้าทำเกมไม่ได้
หืม
หน้าทำเกมไม่ได้ โค้ชที่ไหนวะโค้ชแม่งไม่แก้
นู่น
มันเล่นแยกหน้าหลังที่3-3เลยเนี่ยชัดเจนเลยหน้าเล่นไม่ได้หลังไม่เติมสักตัวเลยเนี่ยดูดิ
ใช่มัน เมื่อกี้ทีมมาเอาทีมตัวเล็กมันจะเติมมั้งนะเติมตลอดเลยอ่ะมันมี
เนี่ยไม่เติมสักตัวเลย3ตัวนิ่งกิ๊บเลย
เอาไป เอาไป
เนี่ยมูแม่งเกินแม่งรีบลงยิบหายเลย
โอ้โห
มันเล่นไม่ได้
แม่งมันเติมลงหมดเลยว่ะ ไม่มันให้
เมื่อกี้ไม่เอานะ
เฮียมันเป็นอะไรวะ
โหลฟอง
น้องสีขาวใจเย็น
3-2 อ่ะตามอยู่ หน้ามันเล่นไม่ได้ว่ะ
เบลเบล
หน้ามันเล่น
เบล
ดิวทำอะไรวะไอ้เหี้ย
สเตย์มันเหมือนสเตย์เล่นไม่ได้สเตย์
เบล เฮ้ยมอน
ไม่สเตย์มันไม่ชนเลยสเตย์เราไม่เข้า 5เมตร
โอ้ยใจเย็นดิ
หมอใจเย็นดิ
สเตย์มันไม่เข้าไปชนเลย
ใจเย็น
แล้วมันเล่นแยกกัน3-3มันนึกออกไหมมันเล่นไม่เล่นไม่เล่น3-3
เชี่ยโดนบอลเนี้ยเปล่าอะไรวะ
3-3 หน้ามันก็ไปไม่ได้ไง มันห่วงเสียเกินอ่ะหน้าหลังมันไม่ยอมขึ้นมันไม่แลก
ไปตามไปตามบอล
หน้ามันไม่หมุนกันไง
ไปโบ๊ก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 
เดี๋ยวดูเคาน์เตอร์แรกก่อนเดี๋ยวดูเคาน์เตอร์แรกก่อน หลังเราได้เว้ยแต่ว่าหน้าไม่ได้หน้าไม่ได้เลย แย่
ไม่มีใครขึ้นเลยว่ะ
น้องเคลื่อนกันหน่อยเคลื่อนกันหน่อย
นี่ก็โดนเอาไป2อ่ะหลังอ่ะ เข้าแรงเกิน
ไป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 บังบัง
มันเข้าไม่เป็นเลยมันเข้าเอา
ดีไม่ได้หรอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็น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 
2 เมตรไหมครับ
ไม่มีใครเติมเลยวะ
เอาได้แล้วเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตายไม่ตาย แล้วยี่นี่ปล่อยเฉยเลย
ไม่ดูเลย
โอ้ถือว่าเหนียวเลยของเรา ไม่งั้นยับไปแล้วเนี่ย
มันไม่มีตัวไงเนี่ย
บิวเหนื่อยนะ อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วพี่โทษอีกแล้ว
5 เมตรคืออะไรวะ
ไม่คือโดนน่ะถูกแล้ว เออมันถูกแล้วเว้ยอย่าไปเถียงพวกมึงเงียบๆอย่าไปด่ากรรมการไอ้เหี้ย
หมวกสีขาวเบอร์ 11 ฟาวล์ไล่ออก
จะสงสัยเหี้ยอะไรวะ
ครบ 3 ครั้งแล้วนะครับ
แม่ทหารฟอมเว้ย
เอาใจกลางได้
ไปกระจุกอะไรกันตรงกลาง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟังกรรมการฟังกรรมการ
10 9 8 5 3 2 1